ญาญ่า อุรัสยาโชว์เซ็กซี่ส่งตรงจากยุโรป ณเดชน์เห็นแล้วลั่นคอมเมนต์ทันที เป็นสาวหวานที่แอบมีมุมเซ็กซี่ให้แฟนๆได้กระชุ่มกระชวยหัวใจกันบ้าง สำหรับนางเอกซุปตาร์ ญาญ่า อุรัสยา ที่ออกมาปล่อยภาพคู่กับบิกินี่ท่อนบน เผยให้เห็นเนินอกเล็กๆ พร้อมกับเปลือยแผ่นหลังท้าแดดที่ซานดิเอโกในสหรัฐอเมริกา หลังจากที่ภาพเซตนี้ได้เผยแพร่ออกไปในอินสตาแกรมแล้วนั้น หวานใจอย่างพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวร่วมกับแฟนคลับคนอื่น แต่ไม่รู้ว่างานนี้หวงหรือจะเขินแทน เพราะเล่นเอามือปิดหน้าแทบจะเกือบหมดแบบนั้น หลังจากนั้นต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาแซวในทันทีว่า อาการมันเป็นยังไง หวงแฟนสาวของตัวเองใช่หรือเปล่า และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ